สวัสดีครับ อ้ายตั้มสไตล์ชาแนลยินดีต้อนรับครับผมมื้อนี้ มากับลูกชิ้น100 ลูกครับผม ย่างเมื่อกี้นะครับต้องเฝ้าเฮ็ดครับผมเพราะว่า มันจะหด นี่ครับลูกชิ้นร้อนๆ100 ลูกครับผม25 ไม้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับจัดเลยครับซื้อมาจากแมคโครครับอันดับแรกครับผม มาด้วยเครื่องดื่มเย็นๆ เนี่ย ขอก่อนครับ ชื่นใจครับผม แก้ร้อน อากาศร้อนหลายหลายครับ นั่งย่างลูกชิ้นมากิน ทีนี้กลับมาเลยครับ ขอย้ายไม้ก่อน นี่ครับ100 ลูกครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดครับผมราดลงไปเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมวันนี้ เดี๋ยวย่าง ราดให้เบิ่งเต็มๆเลยครับ มาครับมาแซ่บนำกัน จังไดครับฮ้อนๆเลยครับมาครับ จัดเลยครับผม นี่ครับ เป็นลูกชิ้นหมูครับผม ลูกชิ้นหมูฮ้อนๆเนี่ย ซื้อมาจากแมคโครครับผม ลุยกันเลย100 ลูกสิเบิดบ่มาเบิ่งกันครับผม ลูก ชิ้นหมู ที่ซื้อมาย่างมื้อนี้ก็เป็น ลูกชิ้นหมูยิ้มนะครับครับเนี่ยซื้อมาลองกินมั้งครับ บ่ได้หยังเอามาแนะนำให้เบิ่งซื่อครับ นี่ครับกับแกล้ม ปาร์ตี้อะไรเลยครับนี่ครับ แซ่บอยู่ครับผมซื้อมาจากแมคโครครับผม ลูกชิ้นหมูยิ้มเนี่ยครับ พอดีซื้อมาสองถุงแต่ว่าของมันน่ะในแพ็คมันน่ะมันจะมี 22 อันครับผมแต่พอดีซื้อมา2แพ็คก็เลยเอามาใส่เป็น25เป็น100ลูกครับผม จะได้เป็น100ลูก แซ่บอยู่ครับเป็นปาร์ตี้เอาไปจัดไปเที่ยวกินย่างกินเล่นๆได้เลยครับ อร่อยอยู่ครับผม เห็นนี่ <coughs> แต่มันมีเสียงคือเขาเจ้านะ มันเป็นตาน่ากินว่าซั่นเด้ อากาศแบบนี้ครับ นี่นะครับ แก้ร้อนเลยครับ เครื่องดื่ม ลูกชิ้นย่าง ฟินคักครับ นั่งเฮ็ดคลิปนี่ก็ อากาศร้อนหลายนะครับ เหงื่อแบบปกๆอยู่เนี่ย ไปไสก็ร้อน จั่งใดก็อย่าลืม หาข้าวกินกันนะครับผม ช่วงนี้ พักกลางวันก็ หาข้าวหาปลากินกันนะครับผม งั้นก็ไปหาลูกชิ้นมากิน ไก่ครับผม โอ้แซ่บคักครับ แต่ย่างแล้ว คันบ่กินเลยเนี่ย มันจะหดนะครับ ต้องกินเลย บ่ซั้นมันจะหด มันจะบ่งามเลยนะครับเนี่ย ถ้าแบบเริ่มเย็นแล้วเนี่ย มันจะหด แต่ลูกนิดเดียว แต่ตอนย่างลูกเบ้อเร่อนะครับ จั่งใดกะคือเก่าครับผม ถ้าเกิดมักคลิป อยากสนับสนุนกะง่ายๆครับ จะเป็นพระคุณอย่างหลาย แค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แค่นี้กะเป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากแหน่นะครับผม ช่องไอ้ตั้มน้อย อ้ายตั้มสไตล์ชาแนล ช่องน้อยช่องนี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ